สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวแอป Directrooms นะครับ ในที่สุดครับ Directrooms เราก็มีแอปกับเขาเสียทีหลังจากที่ชาวบ้านชาวช่องเขามีเป็นไปเกือบหมดแล้วนะครับ เอาละวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าแอป Directrooms มันทำอะไรได้บ้างครับ ครับ อย่างแรกเราก็จะลองเปิดแอปขึ้นมานะครับปึ๊บ นี่นะครับ อันมาเข้ามาแรกก็จะมีช่องให้เราใส่ destination นะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น Bangkok ไปอยู่ นี้ผมจะลองเปลี่ยนมาเป็นภูเก็ตนะครับ ก็จะมีผล search ขึ้นมาต่างๆนานานะครับ เราก็เลือกลงไปปุ๊บภูเก็ตนะครับ ส่วนช่องถัดมาก็เป็น period นี่ครับ ตอนแรกว่าทำไมผมใช้ไม่ได้ เพราะเนื่องจากปฏิทินผมเซาะกราวอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นปฏิทินอินเตอร์แบบที่พี่ทรายบอกนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาลองเปลี่ยนวันที่กันนะครับ เป็นเดือนมีนา ข้างล่างก็จะสังเกตได้ว่ามันจะ auto ไว้เองนะครับ ลองดูใหม่นะครับ สมมุติว่าเราย้ายวันปุ๊บ ข้างล่างก็จะย้ายให้เราด้วย อืม ฉลาดจริงๆครับ หลังจากนั้นเราก็จะลงไปบรรทัดข้างล่างก็จะมีจำนวนห้องกับจำนวน guest นะครับ ตรงนี้ผมติงนิดนึงนะครับว่าตรงนี้น่าจะใส่เป็นแบบเลื่อนๆเหมือนแบบวันที่นะครับ แทนที่จะใช้เป็นแถบเลื่อนจำนวนคน ซึ่งมันดูแล้วมันใช้งานยากครับ ต้องมานั่งเลือกเนี่ย ผมจะรู้ได้ไงว่าสไลด์ไว้เท่าไหร่แล้วมันถึงจะจำนวนเท่าไหร่ น่าจะให้เลือกแบบหลายๆแบบปฏิทินเมื่อกี้นะครับ เช่นเดียวกันกับของ guest นะครับ แต่ทีนี้ผล search ก็จะมีให้เลือกอยู่สองแบบ มีทั้งแบบ list view แล้วก็ image list ทีนี้เรามาลองเลือก list view ก่อนนะครับ อ่ะ กด search ก็จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต ว่าจะเซาะกราวกันขนาดไหน นี่ขนาดต่อ Wi-Fi แล้วครับ เร็วมาก เออ ไปอาบน้ำกินข้าวก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบครับ ผล search อ้าว อาจจะมีบ้างนะครับ ที่ผิดพลาดอะไรอย่างนี้ ขอใหม่ครับ อีกรอบหนึ่งแก้ตัวครับ อ่า มาแล้วนะครับ ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยว่าผล search ของเขามาหลายโรงแรมนะครับ ก็เลื่อนลงไป ทีนี้เราก็สามารถเลือก เดี๋ยวเราลองเลือกดูนะครับ โรงแรมนี้ปุ๊บ มันก็จะโหลดข้อมูลขึ้นมาอีก อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมีลิงก์ของเอเจนต์ต่างๆ เปรียบเทียบมาให้เรา ข้างบนนี้ก็จะมี map นะครับ กดเข้าไปดู map ได้ มันก็จะถามเราว่าใช้ sync กับ map เราไหม อ่า แล้วก็กดกลับไปนะครับ จะสังเกตว่าราคาของ Agoda ขึ้นมาก่อนเพื่อนนะครับ ข้างล่างก็จะมีรูปภาพ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ อ่า ซึ่งจะมีลายน้ำของ Directroom ตามมาตรฐานของเราครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ใช้งานง่ายมากครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะมีเป็น description ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเหมือนกับหน้าเว็บหรือเปล่า แต่คิดว่าคงจะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ การทำการจอง เราก็ลองกดของ Agoda ครับ ก็จะมีลิงก์บอกว่าจะโยงไปหน้านู้นแล้วนะครับ ก็จะ redirect ไปหน้า search ของ Agoda นั่นเองนะครับ ปึ๊บ อ่า ก็ทำการ book เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะกลับมาที่หน้าแอปอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ทีนี้เรามาลองผล search แบบ Image List บ้างนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ปึ๊บ จะค้างอีกหรือเปล่า โอ้ มาอย่างเร็วนะครับ จะสังเกตว่าภาพของโรงแรมจะมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ปึ๊บ ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้ากดเข้าไปก็เข้ามาหน้าเดิมนะครับ หน้ารายละเอียดของโรงแรมของแต่ละโรงแรม ก็มีเอเย่นทั่วไปนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าขึ้นอยู่กับโรงแรมหรือเปล่า เอเจนต์มันจะแตกต่างกันไปครับ ก็ยินดีด้วยครับที่มีแอปเป็นของตัวเองแล้วครับ ครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ